ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว เสื้อที่ปักให้ชิงเอ๋อตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ผลัก คุณหนู คุณหนูเป็นอันใดเจ้าคะ อะ ปี้สุย เจ้าออกไปก่อน และเฝ้าประตูเอาไว้ให้ดี ข้ามีเรื่องต้องคุยกับแม่หลิน เจ้าค่ะคุณหนู เออเออ เจ้าออกไปไกลๆจากตัวข้านะ ใส่หัวไปซะ พวก ข้ารู้ทุกอย่างหมดแล้ว เหตุใดมารดาผู้ให้กำเนิดของข้าต้องเป็นคนต่ำต้อยเช่นเจ้าด้วย ฮะ มิน่า ในตอนที่เจ้าถูกโบย ข้าขอความเมตตาแทนเจ้าแต่กลับถูกตำหนิ ทั้งหมดเป็นฝีมือของเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าสลับตัวบุตรของพวกเขา แต่จากนั้นเรื่องก็แดงขึ้นมา เออ เรื่องนั้น อะ หากเจ้ากล้าลงมือทำแม้กระทั่งเรื่องสลับตัวแล้ว เหตุใดตอนนี้ถึงไม่บีบคอจงหลวนให้มันตายตายไปซะ ยามนี้เจ้าจะให้ข้าทำหน้าเช่นใดไปพบท่านพ่อท่านแม่ ชิงเอ๋อไม่ยอมรับข้า <laughs> ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าเหตุใดท่านพ่อจึงได้มีท่าทางหมางเมิน เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนี้ นี่คงเป็นเพราะเขารู้มานานแล้วว่าข้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา <laughs> ยามนี้เขาแค่ต้องการขายข้าออกไปในราคาแพงๆ ที่น่าขันก็คือ ข้ายังอยากจะได้รับการยอมรับจากท่านพ่อ ในเมื่อพวกเขาไม่มีเมตตา ก็อย่ามาหาว่าข้าไม่มีคุณธรรม ถุงหอมที่มอบให้ข้าเมื่อคราที่แล้วเจ้าได้มาจากที่ใด แม่หลิน ตอนนี้พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังกันอีกต่อไป ฮัดชิ คิดมาทั้งคืนก็ยังคิดไม่ออก ว่าจะแย่งผู้ชายมาจากระบบได้อย่างไร จงหลวน อันใด เรื่องราวระหว่างเราไม่มีอันใดติดค้างกันอีก ท่านเองก็ไม่ต้องมาตามตอแยข้าแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน เจ้ายังไปไหนไม่ได้ เรื่องเมื่อวานเป็นข้าเองที่คิดไม่รอบคอบ ข้าพาเจ้าเข้าไปในวัง แต่กลับทำให้เจ้าต้องได้รับคำดูหมิ่นเหยียดหยาม ฮัดชิว น่าเอ็นดู อ่ะ ข้าให้ ฮัด ชิว สรุปก็คือ นี่ถือว่าเป็นสินน้ำใจชดเชยจากข้าก็แล้วกัน เจ้าจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ อันใดกัน ท่านคิดว่าคนเช่นจงหลวนจะถูกซื้อได้ด้วยเงินอย่างนั้นเหรอ เมื่อวานสิ่งที่ข้าสูญเสียไปก็คือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีน่ะท่านรู้จักหรือไม่ คิดว่าเงินแค่ปึกเดียว พวกเรายังเป็นสหายกันอยู่หรือไม่ ปะ แปดพันตำลึง นั่นมันก็แน่อยู่แล้ว เป็นประกาย แน่นอน ข้าให้อภัยท่านแล้ว ภายหน้าหากมีเรื่องเช่นนี้อีกก็สามารถมาให้ข้าช่วยได้เสมอเลยนะ ข้ามีประสบการณ์แล้ว ครั้งหน้าแอบเตรียมเอาสลับเข่ารองไว้ก่อนแล้วค่อยเข้าวัง <laughs> สนับเข่าคืออะไรกันนะ จอเจ เอ๊ะ ประลองความรู้ จะเลื่อนมาจัดเร็วขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าจะจัดช่วงฤดูร้อนของทุกๆปีหรอกเหรอ ก็ใช่น่ะสิ หากเป็นไปตามข่าวลือ แล้วล่ะก็งานจะจัดขึ้นสามเดือนหลังจากนี้ หากเวลาที่จะต้องเสียจากการเดินทางไปที่เมืองตี้จิง ก็ครึ่งเดือนแล้ว นี่มันไม่มีเวลาให้เตรียมตัวเลยนี่นะ ข่าวนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จกันแน่นะ งานประลองความรู้น่ะ เงียบ
งานประลองความรู้เลื่อนมาจัดก่อนกำหนดเป็นเรื่องจริง หลังจากนี้สามเดือนจะจัดขึ้นที่เมืองตี้จิง เนื่องจากฮ่องเต้ราชวงศ์เซี่ยประชวรอยู่ จะจัดงานประลองความรู้รวมตัวนักเรียนจากราชวิทยาลัยทั่วทุกมุมเมือง เข้าเมืองหลวงเพื่ออภิปรายความรู้ความสามารถก็เป็นสิ่งที่สมควรยิ่ง
อะไรนะ ร่างกายของบิดาจี้เซียวมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ นี่มันมีอยู่ในเนื้อเรื่องเดิมด้วยเหรอเนี่ย
ดังนั้น ราชวิทยาลัยของเราจึงจะมีการสอบคัดเลือกในวันมะรืน และจะคัดเลือกนักเรียนที่มีผลการสอบยอดเยี่ยมเพื่อทำการฝึกฝนรวมต่อไป หลังจากนั้นสองเดือน พวกเขาก็จะเป็นตัวแทนนักเรียนจากราชวิทยาลัยเดินทางไปแข่งขันกับนักเรียนในใต้หล้าที่เมืองตี้จิง และสร้างชื่อเสียงให้กับแคว้นชู
มะรืนจะทำเช่นใดดี ข้ายังไม่ได้ทันเตรียมตัวเลย
จริงด้วย นี่มันเร็วเกินไปแล้ว
<laughs> ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์หยางชื่นชมในตัวข้า และได้แอบมากระซิบบอกข่าวนี้กับตัวข้าตั้งนานแล้ว ให้ข้าได้มีเวลาเตรียมตัวในการสอบ เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าคนผู้นั้นจะยอมให้ความช่วยเหลือ หากทุกท่านไม่ติดอันใด ก็เชิญทุกท่านมาทบทวนบทเรียนที่จวนของพวกข้าเถอะ ข้าได้เชิญรุ่นพี่ที่มีความสามารถยิ่ง ให้มาช่วยสอน เขาสามารถอธิบายไขข้อสงสัยต่างๆให้พวกเราได้
เอ๊ะ จริงเหรอ จงชิงเจ้าเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
ไป ข้าจะไป <laughs> ช่วยได้มากเลย ท่านพี่จะมาด้วยกันหรือไม่เจ้าคะ พอดีกับที่จะได้มาเรียนรู้และทบทวนการคำนวณที่ท่านอาจารย์หยางสอนพวกเรามาด้วย จริงสิ จงหลวนกับท่านอาจารย์หยางยังมีสงครามประลองการคำนวณอยู่นี่นา เช่นนั้นเนื้อหาที่พวกเราเคยเรียนกับจงหลวนก็ไม่สามารถไปให้รุ่นพี่ช่วยทบทวนให้ได้อย่างนั้นเหรอ ทุกคนไม่ต้องเคร่งกับการประลองระหว่างข้ากับท่านอาจารย์หยางหรอกนะ หากพวกเจ้าอยากไปให้รุ่นพี่ช่วยสอนก็ไปเถอะ อย่างไรการสอบครั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคน ท่านพี่นี่ช่างใจกว้างจริงๆเลยนะเจ้าคะ <laughs> จงหลวน ข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะมั่นใจในตนเองไปได้สักกี่น้ำ ยายา ขอบใจที่ให้ข้าติดรถม้ามาด้วยนะ ข้าถึงบ้านแล้วแหละ อืม เป็นข้าต่างหากที่จะต้องขอบใจเจ้า เลิกเรียนแล้วเจ้ายังช่วยทบทวนบทเรียนให้ข้าต่ออีกตั้งนานสองนาน เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กน้อยนะ
กระโดดลง
อะ อาหลวน วันนี้ข้าอยากไปเล่นที่บ้านของเจ้าได้หรือไม่ เดิมทีคนที่เคยเรียนกับจงหลวนวันนี้ก็ไปที่จวนโหกับจงชิงจนเกือบหมดแล้ว แม้ว่าอาหลวนจะไม่แสดงท่าทีอันใด แต่ในใจคงจะต้องเสียใจมากแน่ เราจะต้องตั้งใจสนับสนุนนางให้เต็มที่ ได้สิ แล้วก็ขอบใจมากเลยนะ ข้าอยากจะไปดูว่าคนที่จงชิงกล่าวว่าเทพนักหนา ผู้นั้นจะเป็นใครกันแน่ จิจี้ เอ๊ะ
คุณหนูใหญ่ ท่านมาสายแล้ว
จี้เซียว นี่สมองเจ้าโดนฟ้าผ่าจนสูญเสียความทรงจำไปแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าช่วยคนอื่นมาทำลายข้าคนทรยศ ข้ามีโจทย์คำนวณข้อหนึ่งไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าท่านจะช่วยอธิบายให้ข้าฟังได้หรือไม่
คุณหนูใหญ่ ยามนี้ท่านต้องเรียกข้าว่าอาจารย์
เอ๊ะ อะ อาจารย์อย่างนั้นล่ะ